สวัสดีค่ะ แม่แอน วันนี้นะคะจะพามาดูกิจวัตรประจำวันอีกอย่างหนึ่งของแม่แอน เดี๋ยวขอปรับเดินให้ช้าลงหน่อย โอเค อ่ะ ทุกๆเช้านะคะ หลังจากที่แม่แอนส่งน้องเกรซน้องกายไปโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะนี่แหละค่ะ ใช้เวลา โอ้ยหอบขอเวลาหอบไป ใช้เวลาช่วงว่างๆเนี่ยค่ะ ตอนหลังส่งน้องๆเข้าโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาออกกำลังกายกับพ่ออินกันนี่ เราก็จะมา เดินเร็วสลับวิ่งกันทุกเช้า นี่จะเห็นว่าแม่แอนหน้าสดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอาบน้ำเสร็จเราก็ลงมาวิ่งเลยเรายังไม่แต่งหน้ากัน ป๊าป๊าวิ่งไปได้แค่ไหนแล้วคะ
ประมาณ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
จริงเดินนะเดินสักประมาณครึ่งชั่วโมงละ
ใช่ จริงๆต้องบอกว่า
เดินเร็ว
การออกกำลังกายเพื่อ burn ไขมันหรือเผาผลาญไขมันที่ดีที่สุดคือการเดินเร็วสลับวิ่งเหยาะนะคะ แต่ว่า เพื่อสุขภาพข้อเข่าของเราสองคนเราก็จะใช้การเดินเร็ว สลับวิ่งเหยาะบ้างอะไรอย่างนี้นี่กำลังหอบอยู่เลย นี่ตอนนี้แม่แอนออกกำลังกายไปทั้งหมดประมาณแบบ36 นาทีค่ะดูตรงนี้36 นาทีเผาผลาญไปพลังงานไปทั้งหมด253กิโลแคลอรี่แล้ว
ประมาณข้าวจานหนึ่ง
ใช่
ข้าวจานหนึ่งพอดี
แต่วันหนึ่งเรากินข้าว3 มื้อ <laughs> เพราะฉะนั้นแต่เดี๋ยวว่าระหว่างวันเราก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกอย่างเช่นไปทำงานนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันกิจกรรมอย่างอื่นของเราอีกว่าเราออกกำลังกายอะไรกันบ้าง เดี๋ยวแม่แอนจะพาทัวร์ห้องฟิตเนสที่คอนโดของแม่แอนเองนะคะ ห้องฟิตเนสคอนโดแม่แอนเนี่ยก็จะติด ถนนราชพฤกษ์เลยเห็นข้างหลังเป็นแนวยาวๆนี่คือรถไฟฟ้านะคะ เส้นนี้รถไฟฟ้านะคะ แล้วก็จริงๆฟิตเนสที่คอนโดเราขนาดแบบว่าไม่ใหญ่มากนะ แต่ก็กำลังดีเพราะว่าคนก็สลับมาวิ่ง ถ้าช่วงเย็นๆก็จะคนเยอะหน่อย เดี๋ยวแม่แอนขอสลับกล้องเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายตั้งแต่นี้เลยค่ะ เปิดประตูห้องฟิตเนสเข้ามานะคะ เข้ามานี่เราก็จะต้อง ลงทะเบียนตรงนี้ก่อน แล้วก็มีผ้ากับอุปกรณ์ไว้ทำความสะอาดนู่น เห็นพ่ออินไหมคะ พ่ออินคะ พ่ออิน หมดแรงยัง นะคะ ห้องเนี่ยจริงๆไม่ได้ใหญ่มากแต่ฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้างหลังพ่ออินเป็นกระจก มันก็เลยดูแบบโอ้ห้องยาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนี่ค่ะ เดี๋ยวหามุมที่แสงไม่เยอะกัน นี่เป็นเครื่องปั่นจักรยานนะคะ 2 ตัว อันนี้3 ตัวสิ มีอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเครื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกไม่ถูกว่าเป็นเครื่องอะไร แต่ว่ามันจะทั้งให้เราเดิน ให้เราวิ่งทั้งแบบยกแขนยกขา แล้วก็จะมีลู่วิ่งไฟฟ้า3 ตัวค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การ ยืดทุกส่วนนะคะ บริเวณแบบว่า นี่ค่ะ บริเวณหลัง ต้นขาด้านในแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายขาป๊าป๊าทำให้ดูหน่อยสิคะ นี่เราก็จะยืดขากันค่ะ
มาไม่ได้มาเล่นนะ มานั่งทำ
<laughs> มีอีกเครื่องนี้ค่ะ เป็นเครื่องยกอะไรไม่รู้ คือแม่ไม่ค่อยเล่นกล้าม โซนตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปน่าจะแบบเหมาะกับพวก เล่นเวท เล่นกล้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย มีดัมเบล มีที่เล่นซิทอัพด้านซ้ายนี้ แล้วก็มีลูกบอลเอาไว้เผื่อกำลังออกกำลังกายเบาๆ อันนี้ที่นำเสนอคือด้านนอกเป็นสระว่ายน้ำ เดี๋ยวออกจากห้องฟิตเนสแล้วเดี๋ยวแม่แอนพาดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะสระว่ายน้ำ
สู้
ลดพุงค่ะ ท้องมา5 เดือนไม่คลอดสักที <laughs> สดชื่นไหมคะป๊าป๊า
เหนื่อยครับ
นี่เราก็ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่า
จะบอกว่า จริงๆแล้ววันนี้เกรซหยุดอยู่บ้านด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้เกรซจะสอบ แล้วก็ข้างหลังของเราเนี่ยก็คือเป็นสระว่ายน้ำของคอนโดยาวปรื๊ดเลย
ตอนนี้อยากโดดน้ำมากเลย
ใช่แต่ว่าสระว่ายน้ำที่คอนโดนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันน้ำมันเย็นมากแล้วยิ่งช่วงนี้ยังไม่เข้าหน้าร้อนเต็มที่นะ
ร้อน
น้ำก็จะแบบเย็นหนาวบรื๋ยไม่มีใครเล่นเลยค่ะ สวยไหมคอนโดแม่สวยไหม ตอนนี้นะคะเรา จริงๆเมื่อกี้น้องเกรซลงมานั่งอ่านหนังสือข้างล่างอ่านสักพักเขาขอขึ้นห้องไปละ เดี๋ยว น้องเกรซกำลังลงมารับค่ะ เพราะว่าประตูน้องเกรซเอาคีย์การ์ดขึ้นไปด้วย นั่นไงมาแล้ว มาแล้วใครเห็นน้องเกรซไหมกระโดดเยงๆอยู่น่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปเจอน้องเกรซค่ะ น้องเกรซสวัสดีทุกคนหน่อยค่ะลูก สวัสดีค่ะ อ่านหนังสือถึงไหนแล้วคะ
อ่านจะจบแล้ว
จะจบแล้วป่ะเดี๋ยวมาม่าอาบน้ำเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันเนาะ โอเคค่ะ
เมื่อกี้หนูไม่ได้อ่านหนูบอกไปแล้วว่าหนูจะไม่หนูหิว
ขี้เกียจอีกแล้ว
ไปเปิดประตูป่ะ
ไป เดี๋ยวขึ้นห้องดีกว่าค่ะ วันนี้เราพาสำรวจคอนโดกันเท่านี้เนาะอันนี้เป็นส่วนกลางที่เรียกว่าฟิตเนสและสระว่ายน้ำมาดูพ่ออินแม่ออกกำลังกาย <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เหม็นไหมคะ ช่องมาดามแอนแล้วก็ช่องทูมาดามทีวีนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ